ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระบ้านบนหิ้ง พระบนหิ้งพระบ้านนะครับ ครับ การเก็บรักษาของพระบนหิ้งพระบ้านนะครับ เป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ถึงการเก็บรักษาของของแบบชาวบ้านชาวบ้านกันกัน เขาเก็บกันนะครับ มาดูกันนะครับ ก็เลย มันเป็นก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ครับ มาดูกันเลยครับ ก็ถือว่าได้ช่วย ท่านด้วยนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มีชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับ ท่าน อยาก เปลี่ยนล้อยางรถนะครับ อยากเปลี่ยนยางรถนะครับ ไปกรีดยางนะครับ แต่ไม่มีตังค์นะครับ ก็แบบคล้ายๆว่า จะเอาเงิน ไม่มีเงินไปซื้อยาง ยางล้อรถนะครับ ยางล้อรถไป เขาเรียกว่าถ้าภาคอีสานก็ไปแก่ยางนะครับเขาเรียกว่าเก็บเอาไปแก่ยางนะครับ ก็เลยบอกว่าไม่มีตังค์ ไปซื้อยางรถนะครับ ห้าร้อย นะครับ ก็เลยจัดให้แกนะครับ แกก็เลยมีมีพระแค่นี้นะครับ ก็เลยจัดให้แก ห้าร้อยถ้วนนะครับ องค์นี้นะครับ หมดนี้นะครับห้าร้อยแต่ก็ ถือว่า ก็ไม่สวยนะครับ ไม่สวยไม่เด่น แต่พุทธคุณ พุทธคุณแน่นแน่นอนนะครับ แต่ว่าการเก็บรักษาของท่านนะครับ เก็บไม่ค่อยดีนะครับ ดูเนี่ย ดูนะครับ แบบพระมีตำหนิหมดนะครับ มีคราบมีอะไรนะครับ แตก แตกหักบ้างนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับสวยมากนะครับ คล้ายๆพิมพ์พระรอดพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น พระสายเดียวกันนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับว่า จะมีพระรุ่นไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ วันนี้จะเป็นหลวงปู่หวดนะครับฮอนฮูกวอแหวนดอเด็กนะครับ หรือผมจะอ่านผิดหรือขออภัยด้วยนะครับ ฝุ่นจับเต็มเลยนะครับหลวงปู่หวดนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ เป็นใบโพนะครับ มีใบโพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปใบโพขั้นแล้วก็จะเป็นใบโพนะครับ ครับ ดูการดูนะครับ เส้นสาย เส้นสายทุกอย่างนะครับ ต้องคมชัดนะครับ อันนี้ก็สวุฝุ่นจับไปเฉยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับ แต่ท่านท่านบอกว่านะครับ แกบอกว่าถ้ามีเงินก็ จะมาบูชาคืนนะครับ เอาเงินไปซื้อยางรถก่อนนะครับ ไปซื้อยางรถ ไปแก่ยางมาไปกรีดยางแก่ยางมาขายนะครับ แกไม่มีตังค์ไปซื้อ ล้อยางรถนะครับ ก็เลยจัดให้ท่านนะครับ ครับ ต่อมาก็เป็น พระยอดขุนพลนะครับ พระยอดขุนพลนะครับ แตกเหมือนเดิมนะครับดูนะครับรอยแตกหัก ก็การเก็บรักษาของแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เขาเก็บไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ ไว้คงเอกลักษณ์แบบพระเก่าๆเดิมๆนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าพระแท้ แบบเก็บเก่านะครับ เก็บแบบเก็บแบบเก็บบนหิ้งนะครับ หิ้งแบบ แล้วแต่จะโดนน้ำหยดน้ำคาบ น้ำอะไรตกลงมาน้ำ เดี๋ยวบางครั้งก็เยี่ยวหนูบางครั้งก็ขี้แมงสาบอย่างนี้นะครับ การเก็บรักษาก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแบบคราบๆนี้นะครับ อาจจะเป็นเยี่ยวหนูบ้าง อาจจะเป็นขี้แมงสาบบ้าง ก็เป็นการเก็บรักษาแบบก็ธรรมดาธรรมดาแบบชาวบ้านนะครับ ก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมาย ก็วางบนถ้วยบนจานนะครับ วางบนถ้วยบนจานแล้วก็กราบไหว้บูชานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยได้มาประมาณนี้นะครับอัพอัพอัพมาดู พระยอดขุนพลนะครับครับ พระยอดขุนพลองค์นี้นะครับ เป็นพระยอดขุนพลข้างหลังนะจะเป็นหลังพระเจ้าตากสินนะครับ หลังพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ครับ อันนี้ออก ออกวัดนะครับ นิมิตโพธิญาณนะครับ โพโพโพธิญาณนะครับ ครับถ้าผมพูดผิด อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ ครับ อันนี้จะอยู่อำเภอเพญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ออกปีห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ โอ้โห ทำเหมือนเก่าเลยนะครับ แต่ แต่การเก็บรักษาทำไม่เก่านะครับ แต่ว่าปีก็ยังปีใหม่ๆนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ดูนะครับ เก่ากึกแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ ข้างหลังนะครับ จะเป็นหลังพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ วัด นิมิตโพธิญาณนะครับ อำเภอเพญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับองค์นี้นะครับ องค์นี้อุดรธานีนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้น่าจะอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลวงปู่หลวงปู่หวดนะครับ หลวงปู่หวดนี่น่าจะ อยู่สุพรรณบุรีวัดนะครับ วัดดอนโพวัดดอนภูทองนะครับนี่นะครับ ท่านอยู่วัดดอนภูทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โอ้ ทำไมได้มาไม่รู้นะครับ ได้มาไกลนะครับ องค์นี้อุดรนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอุดรเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพระ พระมหานะครับ พระมหา พิ พิเนศ พิเนศกรแบบพระมหาพิเนศกร ครับ ผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับครับ ครับเป็นนี้จะเป็นเนื้อเขียวๆนะครับ อันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกของวัดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับข้างหลังก็จะเขียนว่าวัดวัดนาคาทวีนะครับ ครับ บ้านนาขานะครับ ตำบลนาคา อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ รุ่นนี้สร้างปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของวัดนะครับ อันนี้นะครับ เนื้อเดิมๆเลยนะครับ วิ่งๆนะครับนี่ครับ อุดรนะครับ คนอุดร ตอนนี้สายอุดรอุดรนะครับ อันนี้สุพรรณนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ แปลกนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรก็มีนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยมีเอกลักษณ์อะไรมากมาย แต่เนื้อหามวลสารนะครับ ครบครบครบวงจรนะครับ แต่เป็นวัดนะครับ อยู่วัดนะครับ อันนี้จะออกวัดนะครับ วัด อันนี้จะออกวัด อันนี้จะอยู่นะครับ อยู่โนนสูงนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วัดเทพ นียเกต พระ วัด วัด ทัศ วัด วัดทัศนียเกตและยยเขต วัด วัด วัดทัศ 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 วัดทัศนียเขตนะครับ วัดทัศนียเขตนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ทางอุดร ทางอุดรสูงนะครับ ออกหลวงพ่อโสธรเฉยเลยครับ ทำทำหลวงพ่อโสธรครับ แต่ว่าหนานะครับ หนามากนะครับ ดูดิครับ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของวัดนะครับ รุ่นแรกอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็รุ่นแรก อันนี้ก็รุ่นแรก อันนี้ก็รุ่นแรกนะครับ อันนี้รุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เนี่ย น่าจะนี่นะครับ เป็นพระรอดนะครับ โอ้ ใหญ่ด้วยนะครับ คล้ายๆพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ ทรงนี้นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ข้างหลังนะครับ จะเป็น รุ่น เขาเรียกว่า อะไรช่วยชาติ จะเขียนอะไรนะครับ ช่วยชาติ ช่วยชาตินะครับ จะเขียนว่าอะไรช่วยชาตินะ อะไรช่วยชาติ อะไรช่วยชาติ ช่วยชาตินี่แหละครับ ข้างหลังจะเขียน ศาสนานะครับ ศาสนานะครับ แต่แต่ผมว่าน่าจะเป็นหลวงตามหาบัวนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่ โอ้ ผง ผงติดมือนะครับ ท่านผุมากนะครับ อันนี้จะจะเป็นหลวงตามหาบัวนะครับ ญาณสัมปันโนนะครับ พระรอดนะครับ รุ่นช่วยชาตินะครับ นี่ครับ ช่วยชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงตามหาบัวนะครับ หลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นอะไรไม่รู้ครับ ครับข้างหลังก็จะเขียนว่า วัดป่าบ้านตาดนะครับ พวกนี้จะเป็นเนื้อว่านนะครับน่าจะเป็นเนื้อว่านนะผงว่านนะ ผงว่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บนะครับแต่ เก็บแบบไม่สวยนะครับ เป็นพระแบบเป็นพระหิ้งนะครับพระบนหิ้งนะครับพระที่ว่า เขาเก็บไม่ดีนะครับถ้าเขาเก็บดีนะครับจะสวยกว่านี้นะครับจะสวยนี่ครับ จะสวยมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น เป็น บุญบารมีของผมที่ได้มานะครับก็ถือว่าเป็นบุญผมก็ได้นะครับที่ได้มานะครับ ก็ถือว่าถ้าผมไปหาตามนั้นก็อาจจะหาไม่ได้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเราก็เก็บรักษาไว้ให้ ท่านได้ชมอีกนะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นองค์ครูของผมก็ได้นะครับที่ได้มาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าจะเป็นอาจจะเป็นองค์ครูก็ได้ต่อไปอาจจะได้สวยๆกว่านี้นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่หวดนะครับสุพรรณบุรีนะครับวัดโพ วัด วัดดอนวัดดอนโพทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้หลวง อันนี้พระยอดขุนพลนะครับหลวงพระอาจารย์คิดนะครับพระอาจารย์คิด พระอาจารย์คิด กิตติยาโนกิติ กิติ ยาโนกิติยาโนนะครับ พระอาจารย์คิดนะครับกิติยาโน วัดนิมิตโพธิญาณนะครับ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระมหา พิ เนศกร โอ้อ่านยากนะครับ นาขานะครับจังหวัดอุดรธานีเหมือนกันนะครับ วัดนาขาทวีนะครับนาคาทวีนะครับโอ้เนื้อสวยนะครับเขียว เขียวอ่อนนี้ผมก็ชอบนะครับ เหมือนเหมือนเนื้อก้นคกนะครับเขาเรียกว่าเนื้อก้นคกหรือเปล่าก็ไม่รู้ องค์นี้ก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ อันนี้ก็ วัดทัศนียเขตวัดทัศนียเขต โนนสูงนะครับอุดรธานีเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่รอดนะครับ หลวงตามหาบัวนะครับ พระรอดนะครับรุ่นเขาเรียกว่าช่วยชาตินะครับ ช่วยชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับนะครับที่เขียนว่าวัดป่าบ้านตาดนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูคลิปผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆ พระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ แต่อยากอีกอย่างหนึ่งครับ ผมจะบอกนะครับ การเก็บพระรักษานะครับ ห้ามห่อใส่ผ้านะครับ แล้วก็ห้ามวางใส่ถ้วยใส่จานนะครับ มันจะมีพวกแมงสาบหรือหนูไปแทะไปกินไปเยี่ยวใส่นะครับ พระจะไม่สวยนะครับ จะพระจะไม่อยู่คงเดิมนะครับ แล้วก็หน้าพระนะครับ จะขูดจะขีด จะกระเทาะกระแทะจะไม่สวยนะครับ จะไม่คงเอกลักษณ์ของท่านไว้นะครับ จะอาจจะเปียกน้ำเปียกน้ำหยดอะไรลงมาก็จะเปื่อยอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ถ้าเราจะเก็บรักษาดีแล้วก็เอาใส่กล่องดีๆนะครับ วางเป็นช่องเป็นช่องนะครับ เก็บรักษาให้ดีๆนะครับ ครับ ก็มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามดูคลิปผมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ